มาแล้วฮะ มันเออสายหย่อนนะ นะนะเดี๋ยวผมตักกันนะ อย่างนี้ของน้าเขาก็กินนะ ของเซียนแน็กเอาละฮะ โอ้โลพอดีโลเป๊ะเลย หนึ่งศูนย์ศูนย์พอดี อ่าตัวแรกโลสามเนาะ ตัวนี้โลท้วนฮะโลเป๊ะเลย
วุด หยุดพอดีคนขึ้นมา
หนาวเหนือขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะทุกทุกท่านครับผม เจอกับหนาวเหนือฟิชชิ่งนะฮะ ตอนนี้หนาวเหนืออยู่ที่อ่างหนองปลาไหลนะครับนั่นนะหนองปลาไหล อ่า อะไรนะแน็ก
คันดินเก่า
เขาเรียกว่าอะไรนะคันดินเก่าเนาะมากับเซียนแน็กฮะวันนี้
คันดินเก่า สวัสดีครับ
หมายคันดินเก่าฮะนั่นนะ
ไอ้คันดินใหม่
คันดินใหม่หรือคันดินเก่า
คันดินใหม่
อ๋อคันดินใหม่ใช่ไหม โอเคฮะนั่นนะคันดินใหม่ฮะ เพิ่งมาถึงครับผม แปดโมงกว่านะฮะ โอเคเดี๋ยวผมกับเซียนเน็ก เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะฮะนั่นนะ สายละแปดโมงกว่า
นะครับเดี๋ยวผมผสมเหยื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะตีก่อน
แน็กแน็กแน็ก อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่าจะอยู่แล้วมั้งเนี่ยอยู่อยู่
ไม่มีครับ อุ้ยอันนี้นี่นี่นี่
เซนเน็กยูเอาแล้วฮะ หลังจากตอดมาหลายรอบ เอ๊ะตะเพียนมีบ้างไหมมีอยู่เหรอ อ๋อ มาแล้วฮะ หึ มันเออสายย่อนนะ นะนะเดี๋ยวผมตักกันนะ <laughs> ตอนนี้ของน้าเขาก็กินนะ ของเซนเน็กเอาแล้วฮะ โอ้ยเซนเน็กหมานะฮะ
โอ้ไซส์ไม่สวย
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห
แรกมาแล้วครับนะนะ
ได้แล้วฮะ โอ้โห
มาครับแต้มแรกนะนะ ใส่ฝ่ามือ
ย้อนแสงหน่อย สวย โอ้ลงเบ็ดไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วนี่
ตอดทุกคันเลย มาแล้วครับนะนะ
โอ้ยสวยงาม
เต็มปากเลยครับผม
ตัวแรกมัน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 
นะนะ
อืม สุดยอดสุดยอด
พี่พี่ตอดตอดตอดดึง แรกแรก ดึงเลือกอยู่แล้วมันดึงไปแล้วพี่ ดึงไปแล้วเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้มันส่งไปเลยนะ อยู่แล้วดิ อยู่ เบาอ่ะ เมื่อกี้ทำไมมันอยู่ๆนะ ไม่อยู่ เอาตะกร้อมาอยู่หอยเหรอ นี่มาอยู่ ตะเพียน
มาเลยฮะนั่นนะ เจ้าแน็กได้ปลานิลผมได้ปลาตะเพียน <laughs> แล้วเสร็จแน็กฮะนั่นนะ โลกว่า เอากล้องหน่อยแล้ว มัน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 
มาครับนะ เฮ้ยสวย ทูอัพฮะ สวยครับนะ นะสวยๆเลย
โอ้สเน็กหมาคนเดียวฮะ
ไอเอ็นมันไปไอ้เขา
มันทุบ
เดตีไปทางไหนครับเนี่ยตีไปหาทุ่นตรงนั้นหรือเปล่า
ตีเข้าไปหาทุ่นเหมือนกันครับ ตีเข้าไปหาทุ่นนี่เหมือนกัน
อ่าตอนตอนนี้ตีไปทางไหน ตีหาทุ่นหรือเปล่า
ตีหาทุ่น
อ่าเดี๋ยวผมตีตรงกลางเนาะ
อันนี้ผมก็ตีหาทุ่นเหมือนกัน
อ่า ผมตีตรงกลางได้อยู่ไหม
ครับ
อ่าโอเค แต่หนังตรงนี้มันใกล้ร้านของกินด้วย เดี๋ยวดูวิธีการตีก่อน
ปักไว้ก่อน
อ่าสักตรงเนี้ยเรา
จะปูเสือนั่งได้
อ่าสักตรงเนี้ยเรา
จะปูเสือนั่งได้
อ่าสักตรงเนี้ยเรา
จะปูเสือนั่งได้
ใช่ป่ะ
แบบเรียกล่ม
อืมโอ้นักขึ้นเลย
รถปักอยู่ไหนเอาโดนเหล็กโดนเหล็ก
พี่เอาลงมาครับ
เออเอ็งก็รอดรอด
เฮ้ยมันไปข้างล่างมันวน
ตอกร่มๆแถวนี้
นี่นี่นี่อันนี้นี่
ไปไปบางนี่แล้ว
ไปหมุนไป
เดี๋ยวกล้อง
แดดมันไปทางไหน
เดี๋ยวดูทิศทางแดดก่อนเดี๋ยวก่อน
จะได้ปูเสือได้
อืมหลุด
ตอนเช้ามันมาทางนี้มันตั้งนี้มันจะมาทางนี้ได้
อะไรวะโอ้
ไปไกลด้วย
อ่ะ
ใหญ่เลย
ตัวเองตกถึงนู่นจะไปต่ออยู่นู่น
หลุดเลย
ผมมาหน่อย
ใจ โอ้โหเหรอ
เสียดายนะนะเมื่อกี้ ไซส์ใหญ่อยู่นะหลุด
มันรู้ใจ
หลุดกลางคันเลย
โอ้ย
สวยงาม
ตัวขนาดนี้เนี่ย
หมักใจ
โอ้ยอ้วนตึกเลย
อืม ไม่กินไหวอ่ะ
ชอบมันเหม็น
บอกว่าเวลากินข้าวอ่ะ <laughs> ปลากิน
โอ้ดึงไปแล้ว ดึงไปแล้ว
นี่อันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะนิ้นแน่ขนาดเนี้ย
ไม่ใช่นี่หรืออีสุก
นิ้นนิ้นนิ้น
ดึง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 มา มาแล้วครับนะนะสู้แล้ว
อุ้ยอย่าหลุดนะ ต้องค่อยๆเล่น
ระวังระวังตัวสันดอนนะ
มาแล้วครับนะนะวิ่งลอกออกเลย
ไอ้สันดอนตรงเนี้ยมันชอบมาหลุดตรงสันดอนกันอ่ะส่วนมากต้องข้ามไปตกไอ้ไปตักอ่ะ
มาพี่ให้ยันยันให้ยันยัน นะครับนะนะ
เหมือนมันสู้อย่างเงี้ย
ลุ้นกันเราจะคอยตักก่อน
โอ้โห
อย่ายิน
เอาตอด้วยเปล่าวะ
อย่าเปิดบ้านดอกดึงมา
อ่าเป็นเป็นในเขาเรียก สภาพชั้นที่สองอ่ะเป็นหญ้าฝนอ่ะ
เอาเบายัง
เอาหลุดไปแล้ว
เอา เปิด หย่อนด้วย
ไม่ได้หย่อนนะ ตึ๊ดเมื่อกี้ โอ้โห
หลุดไปแล้ว หลุดไหม
หลุด
อืม
เปิดเบา
จะมาถึงฝั่งอยู่แล้ว
โอ้ยหลุดนะนะ อุ้ยใหญ่มากอ่ะ อุ้ยขาดอ่ะหลุดที่ไหนแล้วเนี่ย
ขาด
พี่ขาด
แสดงว่าโดนในตัวสองโล
ไอช่อนเหรอ ไอช่อนเหรอ
พี่เนี่ย พี่ขาดอ่ะ
ปากว่ะโอ้ตาย งานปาก
เอา
ผ่านไปได้ไงที่ที่แคบๆอ่ะโอ้ตาย
ย่างสิกดสิ
แล้วมันเป็นเขาด้วยนะ
แก้มือได้ดิ
ดีๆก็ไม่ได้ไป
เฮ้ยไอตัวนี้ไม่ต้องแก้
แล้วก็มาแล้วก็มาให้กูนอนยุงกัด
ไปแล้วครับออกแล้วครับนะเก่งลอก
แล้วก็ตกปลาแล้วก็ได้ปลาไป
มาเลยครับอัดมาเลยครับ
ร้อน
มาแล้วครับ หนาวเหนือ
ง่วงนอนพักให้
มาเลยอัดมาเลย
บอกน้องมาพักกับป้าพี่หน่อยแล้วก็ไปด้วยกัน
อย่าหลุดเด้อ
มาเลยอัดมาเลย
มาจนถึงตีสามทำข้าวแล้ว อยู่ยันเช้าอยู่ไปเกือบเย็นอีกอ่ะ
มาแล้วครับนั่นนะ
ชอบอ่ะ
กำลังมา
มันกำลังลาก
ไม่ต้องส่งหรอกพี่มาเลย
ปั้นอยู่เลยทั้งวัน แล้วบอกให้บอกให้เมียช่วยวัดเมียไม่วัดหรอกเมียไม่หมาน
เราจะ จะตักปลาแล้วนะ
ก็ไอเอิญมาไอเอิญก็ไปวัดเหมือนที่หมูตามเอิญก็หมาน ชอบแบบขี้เกียจที่นั่น มาแล้วโอ้ยไปแล้วร้อน ไปแล้ว ตอนนี้อยู่ บ้านที่สองคน
มาแล้วครับมานะจะตักปลาก่อน
มีแต่แม่มันน่ะทำไม่ ร้อนผมมันยาวใช่ไหมของไปถึงบ้านเออนี่น้องผู้ชายมาตัดไปกินหน่อยสิรำคาญ มันจะจับได้มันจะตัดเลยไม่รู้ทรงอะไรหรอกจับได้ จับได้กระเกียนคุณปานเด็กนักเรียนเลยนะ โอ้ตอนนี้สวยว่ะ
โอ้
ตัวใหญ่อยู่
มันจะได้
สวยมาก เนอะคนข้างๆ แล้วพี่แล้วได้
กล้องเอียง
ได้แต่ไอเพียนสามนิ้ว
ถ่ายอยู่ใช่ไหม
มาอยู่
สวย
โอ้โห
โอเค แค่นี้ก่อนยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรบอก
ครับนะ เป็นไงผลงานมาเลย
ปลาทั้งวันใช่ไหม
อุ้ยอันนั้นน่าไม่ใช่ไอโดมกันหนักอย่างนี้เหมือนกัน
ไหน
น่าจะขาดอะตัวนั้น
ไหนดูผลงานหน่อยฮะ
บ่ายโมงก็บ่ายโมงแล้ว
ครับนะนะ โอ้โห เดี๋ยวลองชั่งเนาะ เอาใหม่ลองชั่งดูตัว เพราะว่าตัวแรกผมไอ้ที่ผมได้ ไม่ได้เปิดกล้อง ฮะนะนะศูนย์ศูนย์นะครับ โอ้โลพอดีโลเป๊ะเลย หนึ่งศูนย์ศูนย์พอดี อ่าตัวแรกโลสามเนาะ ตัวนี้โลท้วนฮะโลเป๊ะเลย สมเหยื่อรอบที่สองนะฮะนะนะ ตัวนี้บ่ายบ่ายสองครึ่งนะครับ ยังได้ไม่กี่ตัววันนี้ เงียบเงียบ
ตะเพียนแล้วตะเพียน
อ๋อมีตัว
ตะเพียน ใช่ป่ะ เพียนป่ะ
ไอ้ตัวสวยอยู่
ปวดตับ
ปลารับแขก
นั่นนะนั่นนะตะเพียนไซส์งามครับผม
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
เขาจะตีหน้านี้หน้าเดียวเพราะว่าหน้าเนี้ยใครๆมาก็รวมอยู่ตรงเนี้ย เหมือนกับเรามาให้อาหารนะตรงจุดนี้จุดเดียวแต่
ก็โอเคครับนะนะ ตอนนี้ก็เวลา หกโมง จะสิบนาทีนะครับ ผมกับเซียนเน็กก็เก็บเบ็ดเก็บอะไรเรียบร้อยนะฮะ พอดีนาเขาก็กลับแล้วนะฮะ กลับกันหมดแล้วฮะ <coughs> เราไปดูผลผลงานกันเนาะนะฮะว่าวันนี้จะได้เยอะไหม อ่ะเซียนเน็ก โอ้ พอได้อยู่นะฮะ ได้ปลานิลอยู่ สี่ตัวเนาะ ปลานิลสี่ตัวนอกนั้นเป็นตะเพียนครับนั่นนะฮะ ครับยังไงก็ ยังไงก็ฝากคลิป ตกปลาอ่างหนองปลาไหล อ่าอะไรนะคันดินใหม่เนาะคันดินใหม่ ฝากด้วยนะฮะนะนะ วันนี้ผมกับ เซียนเน็กก็ ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะฮะนะนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ ตายตัวหนึ่ง
ตายเหรอ
ตายได้ไงไม่รู้
อืม
ไอ้จกเหงือกดันหรือเปล่า